สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง yellowhead นะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่ Marvel Mech Armour เนี่ยออก wave ใหม่มาแล้วนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสที่จะทำการอัปเดตรวบรวมนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย Marvel Mech Armour เนี่ยมันมีถึงตัวไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งรอบนี้ที่ออกมานะครับก็จะเป็น wave ที่ 4 แล้วนะฮะ ก่อนที่จะไป wave ล่าสุดนะครับผมขอย้อนไปใน wave ของปี 2022 ก่อนนะครับ คืนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ทำเอาไว้นะครับ ก็เลยถือโอกาสย้อนแล้วก็รวบรวมมาให้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตกหล่นไปนะครับ ก็จะได้มาดูแล้วก็ตามเก็บได้นะครับผม แต่ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างเนี่ยผมแนะนำให้ลองไปดูคลิปนี้ฮะที่ผมทำเอาไว้นะครับผม เริ่มจากตัว wave ของปี 2022 ก่อนนะครับ ในปี 2022 เนี่ยมี Marvel Mech Armour เนี่ยออกมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 5 ตัว 4 กล่องด้วยกันนะครับผม ตัวแรกนะครับก็จะเป็น LEGO Marvel Mech Wolverine นะครับ รหัส 76202 นะครับผม ตัวถัดมาครับก็จะเป็นตัว Iron Man นะฮะ รหัส 76203 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะติดอันดับท็อป 10 ของผมด้วยนะฮะ ถัดมาครับผมก็จะเป็นตัว Black Panther นะฮะ รหัส 76204 ครับผม ทั้ง Wolverine และ Black Panther เนี่ยผมมีทำรีวิวไว้แล้วทั้งคู่เลยนะครับ ก็สามารถลองไปกดดูได้นะฮะ และตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นตัว Spider-Man Monster นะครับ แล้วก็ตัว Green Goblin นะฮะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำรีวิวไว้เลยนะครับ คือได้มาตั้งนานมากๆแล้วนะฮะ 2 ตัวนี้นะครับจะมาในกล่องเดียวกันเป็นแพ็คคู่นะครับ ในรหัส 76219 นะครับผม ซึ่งเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะมาในแบบธีมแนวๆของ monster สักอย่าง คืออันนี้เนี่ยพอดีผมไม่ได้ตามนะครับว่ามันมาจาก comic หรืออะไรยังไงนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับผมสำหรับปี 2022 นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยพลาดในตัวของ wave 2022 ไปเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยของมันยังพอหาได้อยู่นะครับ แต่ว่าอย่าง Iron Man เนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ หรือ Wolverine เนี่ยอาจจะเริ่มหายากนิดนึงแล้ว แต่ว่าตัว Black Panther เนี่ยยังพอเห็นในช็อปอยู่บ้างนะครับ ก็เจ้าตัว Spider-Man Monster กับตัว Green Goblin เนี่ยก็ยังพอหาได้อยู่นะฮะ สำหรับปี 2023 นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 4 ตัว 4 กล่องด้วยกันนะครับผม ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว Marvel Mech Hulk นะครับ 76241 นะครับผม ถัดมาฮะก็จะเป็นตัว Thanos นะครับ รหัส 76242 ครับ และถัดมาฮะก็จะเป็นตัว Rocket นะครับ รหัส 76243 ครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ซึ่งตัวนี้จะพิเศษกว่าเขาเพื่อนนิดนึงนะฮะ ก็คือตัว Ghost Rider นะครับ รหัส 76245 ครับผม ตัวนี้ที่พิเศษเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเมคตัวแรกฮะที่ขี่มอไซค์ได้ มีมอไซค์มาให้ด้วย ต้องบอกว่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยสำหรับ wave ปี 2023 นะครับ นั่นก็คือดีไซน์ชิ้นส่วนต่างๆครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในคลิปต่อไปนะฮะ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างมากครับผม ก็มีทั้งคนที่รู้สึกโอเค แล้วคนที่รู้สึกไม่โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเอนๆไปฝั่งของคนที่อาจจะไม่ค่อยโอเคนิดนึง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มาเป็นสั้นๆ อัปเดตให้ฟังนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะฮะเพื่อนๆที่แบบอาจจะยังไม่ได้ตามจะได้แบบมาดูกันได้ว่าโอเค เราจะเก็บตัวไหนขาดตัวไหนกันบ้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ใครมีอะไรอยากพูดคุยเนี่ยก็มาพูดคุยกันในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ก็ได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย